ขึ้นไป ขึ้นไปเลย
มันใหญ่ เสื้อมันใหญ่เกิน
รถเดินดีๆนะ ห้ามกิ้งลงมานะ เดินดีๆ
ไปเดินไปก็ล้มแล้ว
ฮะ
อ้าว
หนึ่งนาทีก็ล้มแล้ว
หนึ่งนาที
จับยังไงก็ไม่จะอยู่
มาทางนี้ลูกมาทางนี้
หนึ่งนาทีก็ล้มตึงตึงแล้ว
เออให้เก่งให้เก่ง ขึ้นให้ไปถึงจุดหมายปลายทาง
ไหนดูนาฬิกาตอนนี้
อุ้ยทำไมแม่หอบวะ หอบใส่บอสนี่แหละ
อย่าเดินเองนะเวลาจับนี่จะวิ่งตะบันจะไป เลยปล่อยแม่ง
อุ้ยรถคันนี้มาจอดไว้อย่างนี้เลย
ครับวันนี้เที่ยวน้ำตกเสร็จแล้วก็จะกลับ
เอาแม่ขนาดนี้
เดินขึ้น
พอนุ่มแม่ขึ้นไปดิ เอาเชือกดึง ขึ้นมา
บอสลากแม่ขึ้นไปดิ บอสลากแม่ขึ้นไปดิ
เอา เอา ไปไป แม่ก็เดินในตรงที่มันไม่มีหินนี้ตรงนั้นหินเยอะ
ไปจับบอสไปจับแม่เร็ว
ดันตูดแม่เนี่ย
เร็ว ไปจับพยุงเร็วเดี๋ยวขึ้นไม่ไหว
ดันตูดแม่ขึ้นไป
เออ ถ้าจะล้มก็ดันขึ้นไปเลย
ครับวิ่งด้วยกัน
เดี๋ยวจะล้มก็ดันขึ้นไป
อีกหนึ่งนาทีก็ล้มตึกตึก
เดี๋ยวนี้ถาม
หนึ่งนาทีก็ล้มแล้ว
แล้ว แกะยามสองทุ่มนะกินเหล้ากินเบียร์
เอาแล้วคุณจะปิดปากทำไม
ได้แล้วเหรอ
ใช่ใช่
รถลูกรถรถพ่อรถ เอาเอาเอา
หลบรถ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 
เอา รถรถ รถก็ไม่ชะลอเลย
รถมันชะลอไม่ได้ รถไม่มีเบรก
เอ้ยปล่อยมือ
มอไตมอไต
แม่มันจะเป็น คนช่วยหลบแม่
โอ้
แม่เลือกบอก
โอ้
ลูกนะ
คนเยอะมากเลย
ดันตูดหน่อยดันตูด แม่ขึ้นไม่ไหวแล้วดันตูด
เนาะ ขนาดบ่ายโมงแล้วนะ คนมาเรื่อยๆ
รถตุ๊กๆเลย
โอ้ยแม่หนักตูด ตูด
ได้
อืม
แม่หนักตูด
รถเก่งจังเลย
เอาไปใน